ชิมามีความผันผวนไม่แน่นอนในการครองคู่ ปัตตานีเป็นกาลกินีในพื้นดวง มีโอกาสหย่าร้าง มีปัญหาเรื่องคู่โดยตรงนะครับโงเห้งมีปัญหาเรื่องคู่นะครับ ด้วยโหนกแก้มที่สูงสองข้าง และใบหน้าที่เรียวนะครับ ในช่วงอายุ สามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองเนี่ยคือราวสักกันยาหกหก ถึงกันยายนหกเจ็ด ช่วงนี้เรื่องงานโดดเด่นนะครับ จะมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศอยู่ตลอดทั้งปี แต่เรื่องความรักนั้นค่อนข้างจะสวนทางกับเรื่องงานนะครับ และค่อนข้างจะมีปัญหาซึ่งต้องถือว่าหนักหนาเอาเลยทีเดียวเชียว ถ้าถามเกี่ยวกับคนรู้ใจในปัจจุบันนะครับ ก็เต็มที่นะครับ ก็ อาจจะมีการยื้อกันต่อไปได้ แต่ก็ไม่น่าจะเกินปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำคัญในดวงชะตาของคุณใบเฟิร์นนั้น ในช่วงอายุ สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม เนี่ยคือเราปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหมือนจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิต ได้ปัตตานีเป็นสีในทางทักษะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของคุณใบ